รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร ศัตรูใจกล้ามาแต่ทิศใด ถ้าคมเห็นไทยคงจะได้เห็นดี รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้
สวัสดีครับท่านผู้ชมคร
สวัสดี
ชมสวัสดี
ับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ค่ะพี่อาจ
สวัสดีคร
พี่อาสวัสดี
สวัสดี
ับ
ครับพี่โน้ตสวัสดีครับ
ค่ะพี่วิน เออวันนี้รายการของเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะพี่อาจสโลแกนรายการเราว่าไง
ครับผม ชิมช็อป
โอ้ย
ชมเชียร์ช่วยชาติ ชมชมเชียร์เชียร์ช็อปช็อปใช้ใช้อะไรนี่แหละ
เอ อเหรอ
เออประมาณนี้ประมาณนี้
โอ้ยพี่พี่วิน
ครับ
อืม
สบายยังเลย พอหลับแล้วตื่นมานี่นะ
นั่งรถสบายเลย
สดชื่นถึง
แอร์เย็นฉ่ำ
ใช่ใช่สดชื่นฮะ
อยุธยา ถึงอยุธยา
เฮ้ย
ฮะ
สุโขทัย
เฮ้ย อยุธยา
นี่แหละสุโขทัยเนี่ยดูกำแพง
อยุธยาดูกำแพงก็รู้
กำแพงสมัยเก่าอยุธยา เอ้ยสุโขทัย
เห็นไหม
ไม่ไม่ใช่
นุชบอกแล้วว่าอยุธยา
ไม่ใช่กำแพงสุโขทัย
ไม่ใช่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 
ทำไมอ่ะ
ว่าไงทำไมอ่ะ
สุโขทัย อยุธยา
ใช่
อยุธยา
ใช่
สุโขทัย
อ่า
ไม่ใช่ทั้งคู่
ทำไมอ่ะ ที่ไหนอ่ะ
เมืองลิงเมืองลิง
ที่ไหนพี่อาจ
อืมเมืองลิงก็ต้องลพบุรีไง
ลพบุรีเหรอ
อ้าว
โอ้โหหลับหน่อยเดียว
ไม่หน่อยละ
ไม่รู้เรื่องเลย
ตั้งแต่ล้อหมุนมาแล้ว
เอ้าก็ไม่รู้ ก็นึกว่าเป็นอยุธยา
อืม เออใช่ละ
แล้วนี่จะพามาทำอะไรเนี่ยพี่อาจ
พามาดูลิง
ไปดูลิง
อืม
โอ้
ไม่ต้องดูหรอก พี่วินก็เหมือนลิงอยู่แล้ว
นะ ไม่ได้เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน
ทั้ง ทั้งหน้าตาลักษณะเหมือนลิง
อันนี้ผมอันนี้ผม ผมเถียงผมเถียง
ลิงจักจัก
ลิงมันมาเหมือนพี่วิน
อ๋อเหรอ
วู้
อือหือ แล้วจะมาทำอะไรอีกเนี่ย นอกจาก
ก็
มาดูลิง
มาดูลิงมันมันยกพวกตีกัน
เฮ้ย ลิงมีพวกด้วยเหรอ
เอ้าต้องมีสิ
อ๋อตี
ยกพวก
ตีละครั้งตีละครั้งตีละครั้ง
ไม่ใช่เลยพี่วิน ลิงต้องตีค้อง
วู้
ยกพวกตีค้องไง
ตีละครั้งแหละตีละครั้ง
ฮะ ตีค้อง
ตีละครั้งติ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 ้ง
ตีค้อง
ตีละครั้ง
ตีค้อง
ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วพอพอพอต้องพูดตี
โอ้
ทำไมเออ
ของ ตีละครั้ง
เออ
อ่า
ไม่ใช่แล้วมันคงตีกองยาวกันนั่นแหละ โอ้
เรารักเมืองไทยยิ่งชีพเราเอ่ย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย เรารักเพื่อนบ้านเราไม่รานรุกใคร เรารักเพื่อนบ้านเราไม่รางรุกใคร แต่รักษาสิทธิอิสระของไทย ใครทำช้ำใจไทยจะไม่ถอยเลย รักเมืองไทย
ขอเจริญพรญาติโยม ศรัทธาสาธุชน และลูกหลานทุกๆคน วันนี้หลวงพ่อมีเรื่อง สำคัญอยู่เรื่องหนึ่ง ที่ อยากจะเล่าให้ญาติโยมและลูกหลานฟัง ซึ่งมันเป็นเรื่องของ จังหวัดลพบุรี เรื่องของคนลพบุรี และก็เกี่ยวข้องกับวัดพระบาทน้ำพุด้วย บางคนอาจจะ ยังนึกไม่ออก บางคนก็อาจจะคาดเดาไป ว่าเป็นอะไร หลวงพ่อก็ ขอเฉลยเลยว่าเป็นเรื่องของลิง ที่ลพบุรีเป็นเมืองลิง คนก็รู้โดยทั่วไป และลิงลพบุรีนั้นก็ถือว่าเป็นตำนาน อย่างหนึ่งของประเทศไทยเรา ถ้าเราเอ่ยถึงเมืองลิงก็ต้องหมายถึงลพบุรี แต่ลิงลพบุรีนั้นก็เป็นที่ เลื่องลือกันว่าเป็นลิงที่ ออกจะ เกเรก้าวร้าวบ้างนะเมื่อเร็วๆนี้ ก็มีการ ยกพวกตีกันตะลุมบอลกันที่หน้าศาลพระกาฬ ก็เป็นข่าวโด่งดังกันไปทั่วโลกนะ ทำไมลิงถึงต้องยกพวก ตีกันทำร้ายกัน เหตุผลตรงๆก็คือลิงเหล่านี้เนี่ย ในภาวะที่เขา อดอยากหิวโหยขาดแคลนอาหาร มันก็จะเกิดการแย่งชิง และก็เป็นเรื่องธรรมดาเมื่อมีการแย่งชิงอาหารกันก็จะ ก็เหมือนกับจะทะเลาะกันไปด้วย อาหารบางอย่าง ลิงก็ ชอบมาก อย่างเช่นที่เราได้ยินมาก็คือเรื่องนมเปรี้ยว ลิงชอบกินนมเปรี้ยว แต่ก็ชอบอะไรอีกหลายๆอย่าง โดยเฉพาะผลไม้ ผักผลไม้ต่างๆนี่ลิงก็ชอบทาน ชอบกิน หลวงพ่อก็ให้เด็กๆเอาผลไม้ไปเลี้ยงลิงกันอยู่แทบจะทุกวัน รวมทั้งเอาขนมปังปิ๊บ ที่ เหมาะสำหรับ ลิง โดยเฉพาะลิงตัวเล็กๆเนี่ย พอ หิวก็ต้องหาอะไรกิน หยิบไอ้นู่นไอ้นี่เข้าปาก ซึ่งบางอย่างมันก็เป็นอาหารแต่บางอย่างมันก็เป็น สิ่งที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพก็มีอยู่นะ เมื่อเกิดภาวะความขาดแคลนขึ้นมาเนี่ย พวกเราคนลพบุรี ก็พยายามช่วยกัน ขณะเดียวกันเนี่ยคนที่รู้ข่าว ที่อยู่ที่ต่างๆอยู่ กรุงเทพก็ดีหรือจังหวัดใกล้เคียงก็ เอาผลไม้เอา ผักเอาขนมมา เลี้ยงลิงกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นการแก้ปัญหา แบบเฉพาะหน้าไป วัดวัดน้ำพุเราเนี่ย เป็นวัดที่มีลิงอาศัยอยู่จำนวนหลายร้อยตัว แต่มันก็เริ่มจากเพียงไม่กี่ตัว แต่ปัจจุบันนี้ก็ มีถึง สี่ห้าร้อยตัว หลวงพ่อนั่งมองลิงเหล่านี้ด้วยความ สนุกสนานด้วยความเมตตาต่อลิงด้วย เพราะบางทีเนี่ยลิง เขาก็กระโดดโลดเต้นกันไปตาม ธรรมชาติ ห้อยโหนปีนป่าย แต่ถ้าเป็นลิงวัยรุ่นก็จะ ออกอาการ ชอบ ที่จะ ลื้อค้น แต่ถ้าเป็นลิงวัยรุ่นก็ยังมีนิสัยก็คือชอบหยิบฉวย เอา ของคนอื่น ยกตัวอย่างเช่น บางคนก็ แอบหยิบเอากระเป๋า เครื่องสำอางของผู้หญิงเนี่ย แล้วก็เอาปีนขึ้นไปบน บนต้นไม้ แต่เขาก็ไม่รู้ว่า ไอเดียมันเป็นอะไร ด้วยความสงสัยก็เปิดดู อพอเปิดดูแล้วก็ เห็นว่ากินไม่ได้ก็โยนทิ้ง พอสำรวจจนหมดแล้วเนี่ย ก็ โยนกระเป๋าทิ้งลงมาจากต้นไม้อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็เป็นภาพที่เราก็ เห็นกันอยู่บ้าง
รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทย
คำขวัญประจำจังหวัดลพบุรี วังนารายณ์คู่บ้าน ศาลพระการคู่เมือง ปรางสามยอดลือเลื่อง เมืองแห่งดินสอพอง แผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์ คำขวัญจังหวัดลพบุรีที่กล่าวมาข้างต้น เป็นเพียงบางส่วนที่สำคัญของจังหวัดลพบุรีเท่านั้น อันที่จริงแล้ว ลพบุรีเป็นเมืองประวัติศาสตร์ ที่มีความเจริญรุ่งเรืองคู่กับคนไทย อีกทั้งยังเป็นเมืองที่มีความสำคัญอันดับต้นๆควบคู่กับเมืองหลวงอย่างต่อเนื่อง บางคนยังไม่ทราบว่าเมื่อ สี่พัน ปีที่แล้ว เมืองละโว หรือเมืองลพบุรี มีคนอาศัยอยู่ เป็นชุมชนใหญ่ที่มีความเจริญตลอดมา แต่ประวัติศาสตร์บันทึกชัดเจนว่า ช่วงเวลาครองราชย์ในแผ่นดินของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เป็นเวลาที่มีหลายเหตุการณ์ที่น่าจดจำจนคนรุ่นต่อมาเล่าขานมิรู้ลืม การแสดงประวัติศาสตร์จินตนาการ ที่มีมาอย่างต่อเนื่อง ยาวนานถึง สามสิบ ครั้ง ย่อมแสดงให้เห็นถึงคนไทยรำลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระราชกรณียกิจอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงวางรากฐานไว้ล่วงหน้า เพื่อปวงชนชาวไทยมานานนับศตวรรษ หากมองในภาพปัจจุบัน จังหวัดลพบุรี เมืองเศรษฐกิจ เมืองท่องเที่ยว ศูนย์การศึกษาของภาคกลางตอนบน และยังเป็นเมืองทหารอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายแห่ง เช่น เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ พระราชวังนารายณ์ราชนิเวศ พระปรางสามยอด และทุ่งทานตะวันที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นอกจากนี้ ยังได้ชื่อว่าเป็นจังหวัดที่มีลิงอาศัยอยู่มาก นับว่าเป็นจังหวัดที่ได้รับความสนใจ จากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดลพบุรีเป็นจำนวนมาก หากคุณกำลังมองหาสถานที่พักผ่อนสำหรับการท่องเที่ยว แผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์แห่งนี้ น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคุณและครอบครัว
เมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย
เนี่ยยังไม่เห็นลิงสักตัวเลยนะเนี่ย
ไหน ดูนี่เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึง
ถึงไงอะเนี่ย
ยังไงก็ทำทันพระทำวัด
นี่ ขอเห็นลิงสักห้าตัวก็พอ
ถึงแน่ถึงแน่
วัดไหนอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เกินพระทำวัดถึง
วัดเช้าอ่ะเหรอ
วัดเช้าอ่ะ
เออไม่ใช่
โอ้
วัดเย็น
โอ้โห
ว้า
ไม่นานประมาณหกโมงเย็นเอง
โอ้
หกโมงเย็น
หกโมงเย็น
พี่อาจไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวนุชกับพี่วินตามไป
นี่เขาบอกวิธีการที่เราเดินตามทางรถไฟแบบไม่เหนื่อยนะ
อ่า
แล้วก็เดินนับหมอนไปเรื่อยๆ
พอดีอ่ะตาลายเป็นลม
ก็เงยหน้ามาก็เจอลิงพอดี
โอ้ย
ไม่ใช่เงยหน้ามานู่นเลย
อะ
นี่ไงพระปรางสามยอด
อ้าวแล้วไง
แค่นี้เองไม่บอกผมโต
เอาก็แค่นี้เองไง
ผมมาเด็กที่นี่
อ้าว
ผมมาคนเดียวผมก็ถึงแล้ว
อ้าวเหรอ
เออไม่ต้องมานั่งเดินอย่างนี้หรอกให้มันเสียเวลาโธ่ไม่เป็นเลยแค่แค่เขาวัดเย็นผมอยู่กับลิงมาตั้งแต่เด็ก
เออ
อยู่ที่ไหนไอ้ไอ้ศาลพระกาฬหรือปางพระปางสามยอดเนี่ย
ระหว่างสามยอดนี่แหละที่เนี่ยที่นี่แหละ
เหรอ
เพื่อนเขาเพื่อนเขา
เพื่อนเพื่อนผมอะ
เอาแสดงว่าอยู่ฝูงนู้นเหรอ
อยู่สองฝูง
ฮะ
สามัคคีกันสองฝูงผมเป็นเป็นรีฟิล
เหรอ นี่ไงพี่นุช
ฮะ
รู้แล้ว
ชัวร์
นี่แหละตัวนี้แหละ
ชัวร์ตัวเนี้ยที่พากัน
ผู้ผู้นำที่ทำตีกันนี่นี่แหละตัวนี้เลย
การสร้างเมืองให้ลิงอยู่ดูอาจจะเป็นเรื่องยากเรื่องยุ่งแน่นอนนะ แต่ว่ามันทำได้ญาติโยม ถ้าคนไทยเราร่วมแรงร่วมใจกันนะ สร้างเมืองลิงขึ้นมาให้ลิงอยู่ อาจจะใช้ เทือกเขาแถบเขาสามยอดหรือเขาที่ไหนก็ตามที่เหมาะสมนะ สร้างเป็นเมืองขึ้นมาให้เขาอยู่กันเลยนะอันนี้ก็ ก็อยากจะบอกว่า ก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งนะที่ที่หลวงพ่อ คิดเอาไว้ว่าวันข้างหน้าเนี่ย ก็ อยากจะสร้างเมืองให้ลิงอยู่นะครับ และเมืองที่ลิงอยู่นี้เนี่ย คนก็สามารถเข้ามาท่องเที่ยว หรือเข้ามาเอาอาหารมาเลี้ยงลิงได้นะอันนี้ก็เป็นแนวคิดที่หลวงพ่อคิดว่า ในระยะยาวความจริงแล้วเนี่ยลิงเขา มองในอีกมุมหนึ่งน่ารักมากนะถ้าหากว่าเราเอาเข้ามาฝึก นะให้ทำการแสดง ให้คนได้ดูได้เรียนรู้เป็นแหล่งนักศึกษาหรือเป็นสวนสัตว์ นะสวนสัตว์ให้คนได้เข้าไป เยี่ยมไปชมไปศึกษา หลวงพ่อเคยสร้างโรงพยาบาลลิงเนี่ย ที่สวนสัตว์ลพบุรีก็ยังมีโรงพยาบาลลิงอยู่ ก็เป็นโรงพยาบาลเล็กๆแต่เมื่อสร้างเมืองลิงขึ้นมาสิ่งที่ต้องทำต่อไปแน่ๆก็คือต้องมีโรงพยาบาลรักษาลิง ต้องมีหมอมีสัตวแพทย์ประจำ แล้วก็ต้องดูแลลิงที่เจ็บป่วย เพราะโดยรวมแล้วก็มีประมาณ สี่ห้า เรื่อง ที่เล่าญาติโยมฟังเรื่องแรกก็คือเรื่องอาหารการกินที่เราจะต้องหาให้เขาให้พอถ้าไม่พอปุ๊บเนี่ย เขาก็จะแย่งจะชิงจะลักจะขโมยอันนี้เป็นธรรมชาติ สองก็คือเรื่องของ การ ควบคุมการเจริญพันธุ์ การเจริญพันธุ์ถ้าว่าเราควบคุมอนาคตเนี่ย ลิงก็จะไม่มากจนเกินไป ถ้ามากเกินไปเราก็บริหารจัดการยุ่งยากลำบาก นะ ส่วนเรื่องที่สามก็เรื่องการสร้างที่อยู่ที่อาศัยให้ลิงที่เหมาะสม และสุดท้ายก็ต้องมี โรงพยาบาลสำหรับลิงโดยเฉพาะขึ้นมา เพราะลิงจำนวนมากมายหลายพันตัวเนี่ยเขาต้องเจ็บป่วย หรือว่า ต้องได้รับการ ดูแลรักษา ลิงที่ เจ็บป่วยไม่สบายก็เป็นเรื่องที่ควรจะทำให้สุขภาพของลิงดี ถ้าเราทำได้นะลิงเหล่านี้ก็จะอยู่อย่างมีความสุข และคน ไทยทั่วประเทศหรือคนต่างชาติเขาก็จะมาดูเราว่าเออเมืองลิงมันเป็นยังไง อันนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดน่าสนใจ หลวงพ่อก็เลยเอามาฝากพวกเราเป็นความรู้ในเบื้องต้นว่าในอนาคตเนี่ย นอกจากการดูแลผู้ป่วยเด็กคนชรา สุนัขหมาแมวแล้วลิงก็เป็น อีกหนึ่ง อีกหนึ่งปัญหาที่หลวงพ่อก็ต้องมาช่วย ขบคิดมาช่วยแก้ไขกัน โดยเฉพาะคนลพบุรีเองเนี่ยนะ เราอยู่กับลิงกันมาบางคนก็เห็นลิงมาตั้งแต่เกิดเลย จนเราแก่ลิงก็ยังอยู่มากมาย ลูกหลานเรารุ่นหลังๆมาเนี่ย เขาควรจะ สามารถอยู่กับลิงได้อย่างเป็นปกติสุข เราจะเห็นภาพลิง ถูกทำร้ายลิงถูกไฟช็อต ลิงบางตัวก็ถูกรถชน จนกระทั่งเสียชีวิต บางทีก็ แม่ตายไปก็ทิ้งลูกเล็กๆเอาไว้ ซึ่งเหล่านี้ก็เป็นปัญหาที่ ควรจะรับการดูแลแก้ไขอย่างถูกวิธี หลวงพ่อจึงอยากจะเชิญชวนพวกเรานะมาเที่ยวลพบุรีก็ เอาผลไม้ติดไม้ติดมือมาบ้าง ลิงรออยู่ ถ้ามาทำบุญที่วัดน้ำพุ ก็เอามาฝากหลวงพ่อไว้ก็ได้เพราะเดี๋ยวนี้หลวงพ่อก็จัดเจ้าหน้าที่ ไปเลี้ยงลิงทุกวัน เอาผลไม้ที่บิณฑบาตมาได้ เอาขนมปังปิ๊บที่ ญาติโยมถวายมาก็แบ่งปัน ไปเลี้ยงลิงให้เขา มีอยู่มีกิน ให้เขามีสุขภาพที่ได้อยู่ร่วมกันกับเราได้ โดยที่เขาไม่ ทำร้ายผู้คน มีเด็กหลายคนถูกลิงกัด มีผู้หญิงหลายคนถูกกระชากผม ถูกแย่งกระเป๋าเครื่องสำอาง ถูกแย่งหมวกแย่งแว่นตา เขาไม่ได้เอาไปใส่ไม่ได้ไปใช้หรอกแต่นั่นก็คือ เรื่องธรรมดา ลิงก็คือลิง นะเขาสน แต่ลิงบางตัวนั้นก็น่ารัก เขาเรียนรู้ที่อยู่กับคนอย่างไม่ก้าวร้าว ลิงบางตัวเนี่ยก็ เข้ามา ใกล้ๆเราได้นะหยิบขนมจากมือเราได้โดยที่ไม่ทำอันตรายเรา แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้อง เรียนรู้และเข้าใจ ว่าลิงก็คืออีกหนึ่งปัญหา ที่เราจะต้องแก้ไขให้ถูกวิธี ความจริงลิงไม่ได้มีเฉพาะลพบุรีที่เดียวมีหลายที่หลายแห่ง ที่ในช่วงโควิดนั้นมันก็อดอยากจริงๆนะอดอยาก ลิงบางกลุ่มก็อยู่ตามวัดตามวาตามเขา เมื่อเขาไม่มีอาหารกินมันก็เป็นธรรมดา เขาต้องหาอาหารกินให้ได้เพื่อความอยู่รอดของชีวิต ดังนั้นท้ายที่สุดนี้หลวงพ่อก็อยากจะฝาก ใครมาลพบุรี เอาผลไม้มาฝากที่หลวงพ่อก็ได้หรือถ้าจะไปเลี้ยงลิงได้ตัวเองก็ต้องขอโมทนาด้วย แต่ ลิงเหล่านี้เป็น สัตว์โลก เขามีสิทธิ์ที่จะอยู่ร่วมกับเราในโลกมนุษย์ใบนี้ แต่ถ้าหากว่าเราจะต้องอยู่กับเขา โดยที่ไม่ใส่ใจกันไม่เข้าใจกันไม่ดูแลกัน มันก็ไม่มีความสุข เราอาจจะอยู่กันไม่ได้ในวันข้างหน้า ดังนั้นก็ให้พวกเรามายึดหลักพระธรรมคำสอนพระองค์ ที่สอนเราไว้นะ ว่าเมตตาธรรมเป็นเครื่องค้ำจุนโลกขอเจริญพร
ดูท่าทางดิดดาสบายใจเด้ได้มาเยี่ยมบ้านเด้
โอ้ยบ้านใหญ่อะพี่วิน บ้านพี่วินใหญ่มาก
ดูดูแล้วครอบครัวน่าอบอุ่นนะ
ดูแล้วอืม
ครอบครัวใหญ่ครอบครัวใหญ่
เอ๊ยยังไงมาเนี่ย
นะ ครอบครัวใหญ่
ผมไม่ใช่ลิงนะ
นะ
อะไร ก็ยังบอกว่าเป็นลิงอยู่เลยไหนบอกว่าบ้านตัวเองไง
ผมใช้นายนะผมไม่ใช่วานอนนะครับ
อ้าวเหรอ
ใช่
แต่พี่อาจแต่นุชว่านะ ยังยังหน้าหน้ายังคล้ายเผ่าพันธุ์อยู่
เขาเขาบอกว่าเขาเขาไม่ได้เป็นลิงใช่ไหม
อ่า
เขาเขาเพิ่งเลิกตอนที่เขาเป็นผู้นำยกพวกตีกันนี่แหละ
อ๋อแสดงว่าถูกคุมการความประพฤติ
เออ ใช่ไงเลยเลิกเขาบอกเลิกตั้งแต่บัดนั้นเขาว่า
ใช่ป่ะ อ๋อ
อ่าดีแล้วดีแล้วก่อนจะเลิกก็เป็นผู้นำผู้นำ
เออเออ
ผู้นำเลยนะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
ยกพวกตีกัน
ไม่ใช่ยกพวกกองชิงอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ
เฮ้
ตีกันจริงเลยเหรอ
นี่ตีจริงเลย
อุ้ย
ถามจริงๆอะเดี๋ยวยังข้ามไปฝั่งนู้นได้อยู่ไหม
ดีใจ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ลิงนะครับ
อ่า
แม่พี่ก็โอ้โห
ไม่ใช่ลิงเหรอ
ผมไม่ใช่วานอนนะครับผม
แต่แต่ดูปิติดูปิติ
โอ้
เออ
บัตรประชาชนไหมผมมีนายขึ้นต้นนะครับ
เหรอ
อ่า เอาหากันนะหาเข้าไป
ยังดีใจยังมีสัญชาตญาณอยู่อีก
เออ แล้วกินกล้วยยังไง
สัญชาตญาณ เออ
ยัง
<laughs>
แต่ก็กินแต่ก็ชอบกิน
ชัวร์ เห็นไหมจิตใต้สำนึกยังกินกล้วยอยู่พี่อาจ
เพื่อนบ้านเราไม่รางรุกใคร แต่รักษาสิทธิอิสระของไทย ใครทำช้ำใจไทยจะไม่ถอยเลย รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย รักเมืองไทย ชู ชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่ง